เปาโลผู้รับใช้สัตว์ซื่อของพระเจ้า2โครินบทที่4เพราะเหตุที่เรามีการรับใช้นี้โดยได้รับพระกรุณาเราจึงไม่ยออ่อท้อแต่ว่าเราได้สละทิ้งกิจการต่างๆที่ไม่ซื่อสัตว์ซึ่งปิดบังซ่อนเลนไว้คือไม่ได้ดำเนินอย่างมีเล่เหลี่ยมและไม่ได้พลิกแปลง พระวจนะของพระเจ้าด้วยวิธีการอัลล่อลวงแต่เราได้มอบตัวของเราไว้กับกจิตสำนึกผิดชอบของคนทั้งปวงโดยสําแดงความจริงในสายพระเนตรของพระเจ้าซาตานทำให้ตาของผู้ที่ไม่เชื่อมืดไปแต่ถ้าข่าวประเสริฐของเราถูกบังไว้จากใครก็จากคนเหล่านั้นที่กำลังจะพินาศส่วนคนที่ไม่เชื่อนั้น พระของยุคนี้ได้กระทำใจของเขาให้มืดไปเพื่อไม่ให้ความสว่างของข่าวประเสรศิฐอันมีสง่าราศีของพระคิดผู้เป็นพระฉายของพระเจ้าส่องแสงถึงพวกเขาด้วยว่าเราไม่ได้ประกาศตัวเราเองแต่ได้ประกาศพระเยซูคิดว่าทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าและได้ประกาศตัวเราเอง เป็นผู้รับใช้ของท่านทั้งหลายเพราะเห็นแก่พระเยซูเพราะว่าพระองค์พระเจ้าองค์นั้นผู้ได้ตัดสั่งให้ความสว่างออกมาจากความมืดได้ทรงส่องสว่างเข้ามาในจิตใจของเราเพื่อให้เรามีความสว่างแห่งความรู้ถึงสง่าราศีของพระเจ้าปรากฏในพระพักของพระเยซูคิดทรัพย์สมบัติในภาชนะดิน แต่ว่าเรามีทรัพย์สมบัตินี้อยู่ในภาชนะดินเพื่อให้ท่านเพื่อให้เห็นว่าฤทธเดชอันเลิศนั้นเป็นของพระเจ้าไม่ได้มาจากตัวเราเองความทุกข์ทรมานทำให้จิตใจภายในเจริญขึ้นเราถูกขนาบรอบข้างแต่ก็ไม่ถึงกับดิกไม่ไหวเราจนปัญญาแต่ก็ไม่ถึงกับหมดหวังเราถูกข่มเหงแต่ไม่ แต่ก็ไม่ถูกทอดทิ้งเราถูกตีลงแล้วแต่ก็ไม่ถึงตายเราแบกความตายของพระเยซูจเจ้าไว้ที่กายเราเสมอเพื่อว่าชีวิตของพระเยซูจะปรากฏในกายของเราด้วยเพราะว่าพวกเราที่มีชีวิตอยู่นั้น ต้องถูกมอบไว้แก่ความตายอยู่เสมอเพราะเห็นแก่พระเยซูเพื่อว่าพระชนชีพของพระเยซูจะได้ปรากฏในเนื้อหนังของเราซึ่งจะต้องตายนั้นเหตุฉะนั้นความตายจึงกำลังออกฤทธิ์อยู่ในเราแต่ชีวิตกำลังออกฤทธิ์อยู่ในท่านทั้งหลายเพราะเรามีใจเชื่อเช่นเดียวกันตามที่เขียนไว้ว่าข้าพเจ้าเชื่อแล้วเหตุฉะนั้นข้าพเจ้า จึงพูดเราก็เชื่อเหมือนกันเพราะฉะนั้นเราจึงพูดเรารู้ว่าพระองค์ผู้ทรงให้พระเยซูเจ้าคืนพระชนจะทรงโปรดให้เราเป็นขึ้นมาเช่นกันโดยพระเยซูและจะทรงพาเราเข้ามาเฝ้าพร้อมกับท่านทั้งหลายเพราะว่าสิ่งสารพัดนั้นเป็นไปเพื่อประโยชน์ของท่านทั้งหลาย เพื่อว่าเมื่อพระคุณมาถึงคนเป็นจำนวนมากขึ้นก็จะมีการขอพระคุณมากยิ่งขึ้นเป็นการถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าเหตุฉะนั้นเราจึงไม่ยออ่อท้อถึงแม้ว่ากายภายนอกของเรากำลังทรุดโทมไปแต่จิตใจภายในนั้นก็ยังคงเจริญขึ้นใหม่ทุกวันเพราะว่าการทุกข์ยากเล็กๆน้อยๆของเราซึ่งเรารับอยู่ประเดี๋ยวเดียวนั้น จะทำให้เรามีสง่าราศียิ่งนิรันด์ด้วยว่าเราไม่ได้เป็นเห็นแก่สิ่งของที่เรามองเห็นอยู่แต่เราเห็นแก่สิ่งของที่มองไม่เห็นเพราะว่าสิ่งของซึ่งมองเห็นอยู่นั้นเป็นของไม่ยั่งยืนแต่สิ่งซึ่งมองไม่เห็นนั้นก็ถาวรน,นิรันด์เอเมน